สวัสดีครับ มาครับ <coughs> มีโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ไปรื้อมาจากตู้เก่านะ นะครับ ชุดนี้ไม่ไม่ไม่เคย น่าจะไม่เคยลง ใน YouTube เลยนะครับ น่าจะไม่เคยลงเลย <coughs> ถ้าลงก็น่าจะนานแล้วเนาะนะครับ เอาแบบง่ายๆเนาะองค์ละพันนะครับ ไม่ต้องต่อนะ ราคานี้ไม่ลดนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งด่วนๆนะครับ องค์ละพันนะครับ พิเศษเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ พิมพ์นี้มีสร้อยสังวาลด้วยนะครับ เก่าดีนะฮะ พันเดียวไม่แพงนะครับ แห้งๆนะครับผม ทุนไม่ต้องพูดถึงนะครับจำไม่ได้นะครับ ทุนน่าจะมาเกินได้มั้งนานแล้วซื้อนานแล้วก้นมันมากเลยนะครับ เนี่ย แห้งๆเก่าๆนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งด่วนนะครับผมทักมาขอรูปเพิ่มนะ มีสององค์นะ นี่พิมพ์นิยม นี่เก่า หนึ่งพัน นะครับเก่าแห้งดีนะครับ นี่พิมพ์ บี นะครับราคานี้ ไม่ลดแล้วนะครับนะฮะไม่ต้องต่อเนาะราคาพิเศษแล้วแห้งๆนะครับแม่ พระมีใช้มีล้างมานะครับแห้งๆไม่แพงครับ จริงๆจะขายสักพันห้าเลยนะแต่ไม่เป็นไร นะครับ นี่กลางๆเดือนแล้ว เนื้อมันนะครับตรงนี้ หนึ่งพัน ถ้วนนะฮะผมส่งด่วนๆนะครับผม ราคานี้พิเศษนะเป็นพระชุดเก่าที่ผมไปรื้อมาจากในตู้อีกใบหนึ่งนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับผม มัน ส่งคร่าวๆเอาไวๆเนาะ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ ด้านหลังนะครับผม อืม หนึ่งพัน บาทนะครับ มานี่ก็พิมพ์ใหญ่ นี่ก็มัน นี่ฮะ แห้งๆเลยนะครับผม ด้านหลังครับ หนึ่งพันบาทพร้อมส่งนะครับผม ฐานแซม ฐานแซมวัดระฆังนะครับ อันนี้พระลงชาตินะ สมัยก่อนเขานิยมปิดทองล่องชาตินะครับ เนื้อหนึกนุ่มดีครับผม ไวๆเนาะพระมีหลายองค์นะครับทักมาขอรูปเพิ่มเอานะ นี่ฮะเนื้อละเอียด หนึ่งพัน บาทครับฐานแซม นี่ก็เนื้อดีอันนี้มีรอยเซาะๆขูดๆมานะเป็นทรงเจดีย์นะครับ เนื้อดี พระมีคราบลักอยู่นะเห็นไหมเหมือนเขาขูดลักออกไปนะครับ ยังมีลักเหลืออยู่นะครับเห็นไหมครับ ลักเก่า เนื้อดี ทรงเจดีย์ ผมส่องไว้นิดหนึ่งนะครับ หลังนะครับเนื้อดี อืม หนึ่งพันพร้อมส่งครับผม ฐานแซม นี่ก็พิมพ์ดีนะ พิมพ์ไปทางวัดระฆังนะครับฐานแซม ทรงดีนะ พันเดียวถูกนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะเคยเปิดอยู่ สามสี่ พันแล้วเมื่อก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งครับฐานแซมวัดระฆัง อันนี้ก็ฐานแซมแต่น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ดีนะ คมดีฮะ ฐานแซมบางขุนพรหม อี พี นี้ถือว่าคืนกำไรให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้านะครับผม นะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ขอคนโอนไวนะครับผม ขอคนพร้อมโอนนะครับไม่รับจอง สวยน้องนี้ พันหนึ่งถูกมากเลยนะครับ ฐานแซมบางขุนพรหมครับผม หนึ่งพัน บาท มาอันนี้ น่าจะเป็นเกศบัวตูมหรือเปล่า นะครับเนี่ยนี่ก็เนื้อดี บางขุนพรหมนะ เกศบัวตูมบางขุนพรหม พันเดียวเนื้อดีมากเลย เนี่ยฮะ นานๆจะจัดโปรแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เลือกเอานะครับ ช้าอดหมดไม่รู้นะนะครับ ทักมานะครับ นี่ฮะ หนึ่งพัน บาทครับ เกียรติบัวตูมบางขุนพรหมนะครับผม ตรงนี้เป็นวัดเกต เจ็ดชั้นนะครับเนื้อดี พาตื้นๆหน่อย นี่ก็พันเดียวนะครับผม หนึ่งพัน บาทครับ เกตโยนะครับผม เจ็ดชั้นนิยมนะครับพาตื้นๆหน่อยเนื้อดีหนึ่งนุ่มดีนะครับ อ่ะหนึ่งพันทุกองค์นะครับทักมาให้ไวนะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับขอคนพร้อมโอนเนาะนะครับ ไม่รับจองนะเอากันแค่ชอบนะครับราคานี้ ราคานี้อย่าถามหาประกันนะครับผม เอาเน็ตเน็ตนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เน็ตเน็ตเลยนะครับผมพร้อมส่งด่วนนะครับ ราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะลดให้แล้วนะครับผม พิเศษสุดๆพาเนื้อดีทั้งนั้นเลยครับผมทักมานะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ